สวัสดีครับ นะครับ พบกันนะครับกับผมนะฮะ ตั้มนะครับ คนเล่นกราฟนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงในเรื่องของการที่เราจะเราอยากเราเรามีโทรศัพท์นะฮะเราใช้เราอยากเล่นในโทรศัพท์ เราสะดวกแบบนี้ แต่บางคนเนี่ยฮะเข้าไปโหลดแอปจาก Play Store นะครับ ปรากฏว่า มันไม่มีให้เล่น Binary นะฮะหรือ หรือนะฮะการใช้งานค่อนข้างจะแบบงงๆอะไรอย่างนี้ครับ ผมแนะนำนะครับ อันนี้ผมแนะนำอันดับแรกเลยนะฮะ เราเปลี่ยนไปใช้แอปพลิเคชันที่ชื่อว่า IQ Option X นะครับ ตัวหน้าฟอนต์เนี่ยครับ มันจะเป็นสีดำๆนะครับ ซึ่งตรงนี้จะมี Binary นะครับ ในส่วนของ Binary แล้วก็มีดิจิตอลด้วยนะครับ เราจะมาดูฮะว่า เราจะโหลดกันได้จากทางไหนได้บ้างนะครับ เพราะว่าใน Play Store นะครับ ไม่มี IQ Option X ให้โหลดนะครับ อันดับแรกเลยฮะ ให้เข้ามาที่เว็บเบราว์เซอร์นะครับ แล้วก็มาที่ ไอ คิว ออปชั่น ดอท คอม นะครับจำนะครับสำคัญมากว่าต้องมาที่ ไอ คิว ออปชั่น ดอท คอม เท่านั้น นะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ให้เราล็อกอินเข้าไปในระบบครับ นะฮะล็อกอินเข้าไปในระบบเลย โอเคของผมจะมีการทำแบบสองขั้นตอนเอาไว้นะครับ โอเคมาแล้ว นะครับ อ่าหลังจากที่เราเข้าไปได้แล้วนะครับ นะครับ ให้เราเข้ามาที่ในส่วนของตัวเราเองเลยนะครับ แล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะครับโทษทีโทษทีโทษทีโอเค มาที่ตรงขีดสามขีดด้านซ้ายมือ โอเคครับ แล้วก็อ่าพอดีในนี้ผมค่อนข้างจะงงนิดนึง โอเค มาที่ดาวน์โหลดแอปครับ อ่าเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่า จะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราต้องการจะดาวน์โหลดแบบไหน นี่ครับ ในส่วนของตัวนี้เลย นี่ครับ การซื้อขาย Binary Option ที่มีในแอปนะครับ เห็นไหมฮะ เราจะไม่ได้โหลดในส่วนของ ใน Google หรือใน iOS แต่เราจะไปดาวน์โหลดสำหรับ Android เอ พี เค ในที่นี้ผมพูดถึง Android นะครับ iOS อาจไม่มีนะครับ โอเค กดดาวน์โหลดเลย อันนี้ผมใช้โปรแกรมจำลองนะครับ จำลองคอม จำลองอ่าในโทรศัพท์ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างผมอาจจะไม่ชินนะครับ เดี๋ยวผมค่อยๆลองทำดูนะครับ เพราะหน้าตามันไม่ไม่ชินเลย <laughs> โอเคครับ ไม่สามารถเปิดได้ เอาเลยย่ะ เราจะไปเปิดกันยังไง สักครู่นะฮะ ผมขอหยุดคลิปไว้ก่อนนะครับ โอเคครับผม ตอนนี้ผมได้แอปพลิเคชันมาแล้วนะฮะ จากการที่เราเข้าไปดาวน์โหลดในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ ตอนนี้เราได้ F แอป IQ Option X มาแล้วนะครับ เราจะเข้าไปทำการตั้งค่านะครับ แล้วก็ทำการอบอกอธิบายชิ้นส่วนต่างๆ ในการที่ว่าการตั้งค่านู่นนี่นั่นอะไรอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะเข้ากับแอปไปสักครู่นะครับ โอเคครับ อันนี้คือเราเพิ่งโหลดแอปพลิเคชันมาใหม่ๆเลยนะฮะ เพิ่งโหลดมาใหม่ๆเลย เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ ในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่ผมกดเมื่อสักครู่ อ่า เดี๋ยวผมเอามากดใหม่ ตรงนี้นะครับ คือบัญชีจริง และบัญชีฝึกหัดนะครับ บัญชีฝึกหัดนะครับ สามารถเลือกตรงนี้ได้นะครับ ว่าเราจะฝึกหัดนะครับ ตรงนี้เรามีเงินมาให้ประมาณหมื่นเหรียญนะครับ ถ้าหมดแล้วเติมได้ด้วย <laughs> ครับผม โอเคฮะ ต่อไปนะครับ เราจะทำการ <coughs> ณ ตอนนี้ครับ มันเป็นกราฟเส้น มันเป็นกราฟเส้นใช่ไหมฮะ เราต้องการจะไปเปลี่ยนนะครับ เพื่อที่จะไปเป็นกราฟแท่งนะครับ แบบที่เทคนิคที่ผมบอกแล้วก็แนะนำไปนะครับ เรามากดตรงนี้ฮะ ด้านล่างนะครับ กดเสร็จปุ๊บ ให้มากดตรงนี้ให้เป็นแท่งเทียนนะครับ ปรับเวลาให้เป็นหนึ่งนาทีนะครับ ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดติ๊กถูกตรงนี้ออกไปนะครับ การปรับมาตราส่วนนะครับ ที่เราต้องเอาตรงนี้ออกเพราะอะไรฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมยังไม่เอาออกนะครับ สังเกตนะครับว่าเวลาที่เราเอาออก เวลาที่ซูม อ่า ในโทรศัพท์มันซูมไม่ได้อ่ะในโทรศัพท์มันซูมไม่ได้อ่ะ <laughs> ในในในนี้ครับนะครับ โอเคฮะ ไม่เป็นไรครับ ผมอธิบายเลยแล้วกันนะ เวลาที่เราซูมขยายย่อเนี่ยครับ ไอตัวมาตราส่วนตรงเนี้ยครับ มันจะไปเปลี่ยนแท่งเทียนนะครับ บางทีอยู่ดีก็กลายเป็น สิบห้า วิ บางทีอยู่ดีก็กลายเป็น เอ็ม ห้า อะไรประมาณนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราให้เราติ๊กออกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปส่วน binary สังเกตไหมฮะ IQ Option X จะมี binary นะครับ และดิจิตอลด้วยนะครับ เราจะได้เล่น binary ได้นะครับ โอเค ผมยกตัวอย่างแบบนี้ อ่า โอเค เดี๋ยวผมทำให้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ตาม โอเค ต่อมานะครับ จะเป็นการเป็นวิธีเราจะเพิ่ม indicator เข้ามายังไงนะครับ ตรงนี้ครับ รูปวงเวียนนะครับ รูปวงเวียนตรงนี้ แล้วก็ตัวชี้วัดนะครับ เราไปที่ยอดนิยมนะครับ แล้วก็หาเลย เส้นค่าเฉลี่ย เอส เอ็ม เอ ตัวนี้เปลี่ยนเป็น ห้า ครับ สีตามใจชอบได้เลยนะครับ ส่วนผมเนี่ยผมชอบสีฟ้าแล้วก็ชอบเส้นเข้มๆนะครับ โอเค ต่อมา ตัวชี้วัด <coughs> เส้นค่าเฉลี่ย สิบสี่ เหมือนเดิม เอาสีขาว เอาตัวชัดๆ ครับ อ่ะเดี๋ยวไปเปลี่ยนตรงนี้เป็นเส้น เส้นที่เราใช้อยู่นะครับ เนี่ยเครื่องมือที่เราใช้อยู่ อ่า เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเลขห้า ตรงห้าเนี่ยเป็นเลขหน่อย อ่ะ เพื่อให้เกิดความแบบมันไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ไม่รู้จะซูมยังไง <laughs> โอเค ไม่เป็นไร ซูมไม่ได้ก็ไม่ซูม โอเค โอเค ต่อมาครับ สำคัญอีกอีกสำคัญมากนะ เหมือนกันนะ คือเราสามารถ save ตัวนี้ได้นะครับ save indicator ที่เราบันทึกไว้เนี่ยครับ อ่า มาที่แบบ เห็นไหมฮะ เราสามารถสร้างได้ โอเคฮะ เครื่องมือที่ใช้งานอยู่เลย กดตรงนี้ปุ๊บ แล้วกดบันทึกแบบนะครับ แล้วพิมพ์ไปเลย อ่า พิมพ์ไปครับ อ่า พิมพ์ สมมติพิมพ์ชื่อผมไป ตามนะครับ กดบันทึกครับ อ่า สมมติผมเปิดกราฟมา อ่า ผมเปิดกราฟมา ผมไปที่ตัวชี้วัด เอาไปที่แบบครับตัวที หาคำว่าตั้มที่ผมพิมพ์ไว้ กด เห็นไหมครับ มันจะมาแบบที่เราตั้งค่าไว้เลย เราไม่ต้องไปตั้งค่าอะไรใหม่เลยครับ อ่า โอเค ตอนนี้ เรามา มาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้เราก็จะสามารถตั้งค่าได้ เห็นไหมฮะ ตั้งค่าได้ว่าเราจะอะไรยังไงบ้างนะครับ เห็นไหมนะครับ โอเค ต่อมาครับ การตั้งค่าแบบอื่นๆนะครับ อารมณ์ของผู้ซื้อขาย <coughs> ก็คือตรงนี้ฮะ สีเขียวสีแดงตรงนี้นะครับ นะครับ ปิดไปเลยฮะ มันหลอกล่อเรา <laughs> ปิดไปเลยนะครับ อ่า ปิด ปริมงปริมาณอะไรเราปิดให้หมดเลย เราไม่ใช้ใดๆทั้งสิ้น โอเคฮะ ต่อมา เดี๋ยวผมหาก่อนนะว่าในนี้มันไปอยู่ตรงไหนนะครับ ในนี้ไปอยู่ตรงไหน น่าจะตรงนี้ โอเค การตั้งค่าครับ นะครับ ตั้งค่านะครับ การซื้อขาย การซื้อขายนะครับ อ่า เสียงอะไรอย่างนี้แล้วแล้วแต่เราจะเปิด เปิดนะครับ อ่า แสดงจุดสูงสุดต่ำสุดบนกราฟ จะปิดหรือจะเปิดก็ได้นะครับ แล้วแต่นะฮะ นี่ครับ ซื้อในคลิกเดียวนะครับ ให้เราเปิดครับ อ่า เปิดไปเลย ซื้อในคลิกเดียว เพื่อไม่อย่างนั้นนะครับ ผมขอปิดไปก่อน อ่า ปิดไปก่อน เรากลับไปแล้วกดเทรดให้ดูครับ อ่า ผมจะกดไม้นี้ผมจะกดลง ปุ๊บ สังเกตไหมครับ มันจะต้องกดมายืนยันอีกทีนึงนะครับ หรือ หรือใครที่ทำการกดแคลอย่างเงี้ยไปแล้วนะครับ ให้มากดตรงนี้ ปุ๊บ อ่า สังเกตไหมครับว่าครั้งต่อไป ไปเลย ไม่ต้องรอแล้วครับ ครั้งต่อไปไปเลย ไม่ต้องรอแล้ว โอเคฮะ เรากลับไปที่การตั้งค่ากันอีกสักรอบนะครับ การตั้งค่า อ่า การซื้อขายนะครับ เราซื้อในคลิกเดียวนะครับ เทรอ่า trailing stop เราจะใช้ก็เปิดไว้นะครับ ในส่วนของตัวที่เราจะใช้พวก อ่า forex หรืออะไรอย่างนี้ครับ อันนี้เราใช้ trailing stop ได้นะครับ โอเคครับ ตั้งค่าในส่วนนี้เราหมดละ อ่า นะ หลักๆ หลักๆ เราจะอยู่ที่การตั้งค่าประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ซูมได้แล้ว ผมก็ลืมแหม มันอยู่ข้างล่าง มันไม่เหมือนกันนะ โทรศัพท์มันถนัดใช้นิ้วเลื่อนๆ <laughs> โอเคฮะ นะครับ โดยหลักๆการตั้งค่าก็จะประมาณนี้ครับ นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูครับ ติดปัญหาตรงไหน ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ แอดมาทักมาสอบถามได้ตลอดครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ